สวัสดีครับพบกับช่อง sportsnewTDED กันเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวจาร์ร็อด โบเว่นสะใจสุดๆเวสต์แฮมทุบอาร์เซน่อลในบ้านจาร์ร็อด โบเว่นแนวรุกคนสำคัญของเวสต์แฮมยูไนเต็ดสุดประทับใจที่เห็นต้นสังกัดสามารถปราบอาร์เซน่อลคาถิ่นในเกมลีกลอนดอนดาร์บี้แมตช์วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาพร้อมระบุจังหวะได้ประตูแรกไม่ชัวร์ว่าบอลออกหลังหรือยังแต่ในหัวคิดอย่างเดียวต้องส่งให้เพื่อนร่วมทีมยิงให้ได้เท่านั้นจาร์ร็อด โบเว่นกองหน้าตัวเก่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดยอมรับสุดตื่นเต้นที่ทัพขุนค้อนบุกมาดับซ่าอาร์เซน่อลสองประตูต่อศูนย์ที่สนามเอมิเรตสเตเดียมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาอาร์เซน่อลต้องการชัยชนะอย่างมากเพื่อที่ยึดตำแหน่งจ่าฝูงคืนจากหงส์แดงลิเวอร์พูลแต่กลายเป็นว่าพวกเขาโดนทีเด็ดของโทมัสชูเชกกับคอนสแตนตินอส มาโรปานอสอดีตเด็กเก่าปืนใหญ่ส่งผลให้โดนเดอะแฮมเมอร์ทุบดับคาบ้านในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์โบเว่นซึ่งช่วยให้เวสต์แฮมเก็บ สามสิบสาม คะแนนไปรั้งอันดับ หก โดยเขี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงมาอยู่ที่ เจ็ด เปิดใจว่ามันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เรารู้ว่ามันคงเป็นงานที่ยากลำบากพวกเขาเป็นทีมชั้นยอดแต่เราจำเป็นต้องเล่นอย่างคงเส้นคงวาและวันนี้เป็นเกมที่สุดหินมากๆแต่เราบุกมาที่นี่ด้วยแนวคิดและทัศนคติของการเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดและเราก็ทำได้แบบนั้นอย่างไรก็ตามโบเว่นยอมรับว่าจังหวะที่ได้ประตูแรกตนไม่แน่ใจว่าลูกบอลอยู่ในหรือนอกเส้นก่อนที่จะส่งให้ชูเชกตะบันประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ผมรู้ว่าบอลมันยังอยู่ในเส้นมันยากที่จะมองเห็นแต่ถ้าหากเป็นคนที่เล่นในสนามแต่ทั้งหมดที่ผมสามารถทำได้ก็คือส่งบอลให้ทอมชูเชกและเขายิงประตูได้เอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ